สวัสดีครับนายเอกครับจะเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับส่งงานติดตั้งจอ Android High Spec รุ่น Top ทู เค RAM แปด Snapdragon หกหกห้า นะครับ ฮาร์ดดิสก์สเปคเป็น RAM แปด ซี พี ยู Snapdragon Speed สองจุดศูนย์ ROM ตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ โอเค คันเนี้ย ห้า ปีที่แล้วก็มาเปลี่ยนจอ Android กับเราไปแล้วนะครับ ในช่วงแรกๆ จอพังเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดใหม่นะครับ ก็จัดรุ่น Top ทู เค กันไปเลย โอเค นี่จอที่รุ่นที่ขายดีประจำของเรานะครับ YouTube อ่าคันนี้มีเจ้าแฝดนะครับ น้อง ฝากรักกับพักพิง โตแล้วสี่ขวบกว่าแล้วนะครับ ตอนที่มาใส่จอรุ่นแรกเนี่ย น้องยังอยู่ในท้องอยู่ประมาณหกเดือนนะครับ ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว นี่สองคนนั้น นะครับ หลานสาวโตแล้ว โอเค นะครับ YouTube นี่เปิดดูได้เลย เด็กๆก็สามารถรับชมได้ จอหน้านะครับ จอเพดานเชื่อมต่อหากันนะครับ อ่า ตัวจอมี เอช ดี เอ็ม ไอ out เราเดินสายไปที่สายเนี่ยเดินไปตั้งแต่ แต่จอแรกที่ติดตั้งแล้วนะครับ ก็มาเสียบที่เล่นจอเพดานได้เลย แล้วรุ่นนี้แยกเล่นหน้าหลังได้นะครับ อ่าเราก็เปิดให้ลูกๆดูไปจอหน้านำทางปรับเปลี่ยนเป็น Google Map ก็ได้นะครับ เปิด Google Map นำทางแบบนี้ จากเล่นตามกันก็มาเล่นแยกเล่นกัน นี่ เวลาเข้าโหมดกล้องนะครับ มันก็แยกสัญญาณภาพนะครับ ไม่ไปยุ่งที่จอเพดาน จอหน้าเป็นโหมดกล้องนะครับ จอเพดานก็ยังเล่นต่อเนื่องไปนะครับ เสียงจะเบาลงให้ นี่ฟังก์ชันเด็ดของจอรุ่นนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ การ control ด้วยพวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้ตามปกติ รุ่นนี้ชิปเสียงดีนะครับ เป็นระบบชิปเสียง เอ เค เอ็ม มีระบบ ดี เอส พี นะครับ กลับมาเล่นตามกันละ ดูทีวีออนไลน์นะครับ
ด้วยกฎหมาย
เข้ากล้องถอย เสียงเบาลงให้นะครับ เล่นต่อเนื่อง ไอ้ภาพกระพริบกระพริบเนื่องจากไฟที่ร้านมันเป็น แอล อี ดี นะครับ ภาพมันก็จะกระพริบไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปลี่ยนช่องก็ back กลับ จอรุ่นนี้นะครับ เราสามารถ sleep จอได้ เดี๋ยวผม เปลี่ยนช่องก็ back กลับมาเลือกช่องที่จะดูนะครับ
บัญชีค่ะ ให้มีผลทันทีแล้วก็เริ่มทยอยปลดล็อกได้ตั้งแต่เช้าวันนี้แล้วตามมาตรการในการเพิกถอนการบังคับธุรกรรมชั่วคราว
sleep หน้าจอ นะครับแตะหน้าจอกลับมาเปิดไฟหน้า
ของทางด้านสปอทเป็นผู้ปลดล็อกนะคะ
จอก็ dimmer ได้นะครับ
จากบัญชีธนาคารของประชาชนผู้สุจริต
นี่ความสว่างเราปรับ
ผ่านตามที่มีการร้องเรียนไปยังศูนย์สายด่วน
ปรับลงมาลดลงมาได้ ลดลงมาแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อีโอซีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พอปิดไฟหน้า
หวังว่าจะไม่เกิดปัญหาซ้ำซ้อนตามมาแล้วก็ฝากแก้ให้ครบวงจรด้วยนะครับ
จอก็จะสว่างขึ้นให้นะครับ กลางคืนตัวนี้ไม่สว่างมาไม่แสบตาแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวข่าวดีมาบอกอีกแล้วครับ และข่าวดีนี้อาจทำให้หลายคนนั้นตาร้อนๆหน่อยนะฮะเพราะว่าแอบ
โอเค ดูทีวีไปแล้ว ดูหนังนะครับ ดูหนังจาก YouFlix ก็สามารถรับชมได้นะครับ ก็ประมาณนี้ Netflix ถ้ามี Account เล่นได้เลย ฟังเพลงจาก YouTube Music สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ จอชัดตัวนี้เป็น ทู เค คิว แอล ดี สอง นะครับ ความละเอียด สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย Google Map นำทาง ชัดเจน ไป โรบินสันไลท์ โล ที่ไหนไม่รู้พาไปแล้วนะครับ มันจะค้นหาไม่รู้มันพาไปที่ไหน ห้าสิบสี่นาที สามสิบห้ากิโลนะครับ โอเค เราสนใจติดตั้งนะ เปลี่ยนจอ Android ใน All New Pajero Sport นะครับ ทั้งโฉมแรก โฉมสอง แล้วรถอื่นๆนะครับ ก็ติดต่อนายเอกได้ครับ เบอร์โทร ตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ขอบคุณน้องเบิร์ตน้องงามนะครับ ให้เราดูแลกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ